เลยเปิดที่ฝุ่นเข้ามา
ขามาเอาสองห้าตันมาแฮม
ครับ
เบิดลูกอ่ะเขามาถึง
ก็แว่เนี่ยแรกว่าจะออกเจ้าเจ้าเนี่ย ปัดเจ้าเขา โอ้หันมาแปดโมงล้อหมุนนี่หรอ กี่โมงแล้วเนี่ย
เข้ามังไปมันได้รู้ <laughs> เรียนสมองไปไปได้
เล็กน้อยเดียวนะ
อืมเรียนน้อยเดียว ลูกนี่ไปเอา ไอ้ตัวไปตัวเหี่ยวคนละ
ไอ้นวลเราไปเอาไปอย่างพวกอ่ะ
อืม ขาตัวลงมาแกมีเพื่อน
ส่งผมแม่กะ
เข้า ผมแม่แล้วกะมาส่งอ่ะ รถแดงมาส่ง
นี่จะกิ่งเนี่ยนะ พวกที่มันพวกเลยจะกิ่งกันเนี่ย ไม่ได้ลงคนเดียวดูนี่โอ้โห
ขารถเนี่ยก็ไม่เจ้าก็ลงอ่ะ
เอ้าครับ นี่ครับ ค่าแล้วโพสแห่งไรกะโอ้ยปิ้งแล้วมีค่าโตเก่าถึงค่ากับโพสมาได้ งานเข้าครับพี่น้อง ฝนตกซะแล้วครับ ฝนตกบรรยากาศอย่างนี้พี่นวลคิดถึงเมียเลย แม่จอดรอคนมาแล้วเลย อ๋อมันติดแล้วเนี่ย ล้อหลังมันอยู่ที่เก่าเลยนะ
อ่า
ตีมันมีวงตีกว้างเลย แคบเลย ทำงานขนาด น่ะจะมาแอบซ้ายอ่ะตั้งฮะ โอ้
จอดหึ่มจอดหึ่งอะสูอะ นั่น มันก็มาใส่วะเนี่ยนั่นแอบใส่แล้วพุ่น เออ
น้ำใจเนาะพี่ พักรถครับ พักกินข้าวกินน้ำ
โอ้รถคนจอดสามคันสี่คันผมต้องมีที่จอดรถเขาจอดนักลงไปอ่ะ สี่คันก่อน
หนึ่งสองสาม สี่ห้ากันรู้หกกันกับรถไฟป่าแห่งกันรู้
พี่แม็กเครียดครับพี่แม็กเครียด โบกรถไม่มีใครจอด งานเข้าครับผม อ่า กระทะไปเลย โดนเบียดฟุตบาท
แทนที่ยางนี่จะแตก ไม่แตกยางหลังยางนี่ขึ้นก่อน
บอน้ำหนักมันลงไง เขาบอกแล้วเขาบอกอยากใช้ยางเนี่ย ขอบดุ้งเลยครับ หนึ่งแผล โอ้โห แอนตาซินไม่จ่ายครับแผลนี้ เขาแท้เขาแท้ครับ ไอ้แม็กนี่จ้างไปที่ไหนก็คุ้มเด้อ โฟร์แมนก็เปลี่ยนจ้าง เปลี่ยนยางรถก็จ้างเช็ครถก็จ้างเดี๋ยวเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแหม
ตีก็ช่วยก็ได้นะ
เออ <laughs> ไอ้เบิร์ดว่าเป็นกระเทยก็ได้
มีปัญหาครับ มีตัวเดียวนะกับแป๊บอ่ะ
เบิดขอแป้ระเบิด แป๊บน้อยไปไหน
ฮะมีตัวเดียวนะกับบอกอ่ะ
อันเดียวได้แก
สองอ่ะ
บอกอะไรไปว่าใจสองอันห่อ เคลียร์เคลียร์กันโอ้ยอย่างเคลียร์เคลียร์กัน หลังจากที่เราเปลี่ยนยางเรียบร้อย เปลี่ยนกันเองนี่แหละครับขากลับก็เอา ตัวนี้โมเกนที่พาตันกลับ ปัญหามันก็มีอยู่ว่าโค้งเดิมนั่นแหละ มันจะพ้นหรือไม่ แต่ก่อนมันพ้นนะฮะ เดี๋ยวเราจะต้องให้พี่มาร์คเขาเคลียร์ทางก่อนนะ ปิดรถข้างบนให้หมดเพราะเราขึ้นไปเราจะกินทั้งสองเลน เราจะไม่ให้รถสวนลงมา เพื่อการตีวงเลี้ยวให้กว้างที่สุดนะเพื่อจะหลบไอ้ตัวนี้แหละฮะ จะเป็นยังไงเดี๋ยว ต้องลุ้นกันครับ ตอนนี้เราต้องทำงานแข่งกับเวลาแล้วฮะ ก็ดูจากข้างบนรู้สึกจะมืดครึ้มมาเลย เราต้องไปก่อนที่ฝนจะตกถ้าเกิดฝนตกกลางทางนี่ ปัญหาใหม่เกิดแน่ฮะ เพราะรถมันมีโอกาสจะฟรีสูงมากครับ ความลื่นมันมี เดี๋ยวขอเวลาเคลียร์ทางก่อน ตรงนี้ก่อนนะ
อ่าบนว่างแล้ว ส่งมาเลย
ต่อเลยครับ โค้งนี่แหละครับ พายางเราเสียเมื่อกี้นะ เดี๋ยวไปขวาให้สุด โอเค รอดครับผม โค้งนี้ <laughs> ลุ้นตั้งนาน จอดพักก็ไม่มีที่จอดแล้วครับ ต้องค่อยๆไปอย่างเงี้ยนะ ครับผม ตอนนี้เราก็กลับมาถึงแพนแล้วครับ ดึกเหมือนเคย นี่ เอากลับมาด้วย สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ไม่มีอะไรแล้วฮะ ก่อนจบคลิปนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ให้กับคนหลงทาง Channel ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ